สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในสูตรที่สองคลิปที่สองนะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดนะครับชุดสองตัวหกตัวนะครับล่างนะครับแล้วก็บนล่างนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม สำหรับแนวทางในสูตรนี้งวดที่แล้วนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับในสูตรนี้หลุดไปนะครับพี่ๆงวดที่แล้วนี้เข้าแค่ในสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ในโค้งสุดท้ายนะครับผม ก็ท่านใดที่ยังไม่ชอบแนวทางสูตรนี้นะครับหรือว่าสูตรเม็ดเดียวนะครับก็รอชมนะครับติดตามในโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมก็จะรวบรวมแนวทางจากคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองนะครับเนาะก็เอาไปคัดสรรไปฝากพี่ๆในโค้งสุดท้ายนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับ แนวทางในงวดนี้นะครับตัวเด่นนะครับผมตัวเด่น สำหรับแนวทางวันนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เอาตัวเลขแนวทางหุ้น หุ้นนี้ขี่รอบเช้ารอบบ่ายนะครับแล้วก็แนวทาง รัฐบาลเวียดนามนะครับเนาะแนวทางหวยหวยฮานอยนะครับเพราะว่าวันนี้ปังมากๆนะครับแนวทางนะครับผม สำหรับเด่นนะครับเด่นผมให้ไปที่ สองนะครับแล้วก็เจ็ดนะครับพี่ๆเด่นสองเด่นเจ็ดนะครับ เด่นสองเด่นเจ็ดสายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่สองนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ ส่วนจับคู่นะครับก็จะมีเด่นละสี่ตัวนะครับ เด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดหกนะครับ ส่วนในเด่นสองวิ่งรุ่นที่สองนะครับผมให้ไปที่ สองศูนย์นะครับ สองห้า สองหก แล้วก็สองแปดนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่หกนะครับผม ก็จะเป็น ก็จะเป็นนะครับ หกเจ็ดหกนะครับ หกสองศูนย์นะครับพี่ๆนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็มีพี่ๆบางท่านนะครับก็ก็มีคอมเมนต์มาแนะนำมาบอกว่า วันนั้นผมรูดน่าจะเป็นรูดหกนะครับเนาะพี่ๆท่านนั้นก็แนะนำมาว่าทำไมรูดหกทำไมไม่รูดถึง หกศูนย์ถึงหกเก้านะครับก็คือยกตัวอย่างนะครับผมให้เด่นสองกับเด่นเจ็ดเนาะก็คือถ้าใครชอบวิ่งรูดนะครับก็ใครถ้าใครชอบวิ่งรูดก็เอาสองเนี่ย ไปวิ่งรูดได้นะครับก็สองศูนย์ยันถึงสองเก้านะครับแต่ว่าสี่คู่ที่ผมคัดมาให้นะครับก็คือว่าเป็นตัวเด่นตัวชอบนะครับพี่ๆเนาะนะครับผม พี่ๆ เอฟ ซี ใหม่เข้ามาก็ยังไม่เข้าใจนะครับ บอกว่ารูดหกทำไมไม่รูดถึงสองเก้านะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวเด่นเจ็ดนะครับ ก็หลักๆก็จะมีเจ็ดหกนะครับ เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ สองหก แล้วก็สองศูนย์นะครับส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับนี่เลยนะครับ หกสองศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณแล้วก็ ไอสถิติย้อนหลังนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภนะครับแนวในแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบหกเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ